มีงานด่วนครับ หมูคลอดลูกครับ เพิ่นให้ไปลำฉลองหมูคลอดลูกครับ ไปไปครับ ไป เชิญ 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 มา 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 เร็ว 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 ทีมงานมาเร็ว ทีมงาน ทีมงาน เอารถมารับอย่างดีเลยครับ ไป ไปฉลองหมูคลอดลูกครับพี่น้อง สวัสดีครับ เชิญ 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 มีผู้ใดแน่เบิ่งเอา สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน ทีมงานหมาแหงนบันเทิงศิลป์ครับ ไปแล้วครับผม เดินทางนะครับ ทีมงานนะครับ มื้อนี้มีงานฉลองหมูคลอดลูกครับ สวัสดีครับ <laughs> ครับผม มีงานฉลองหมูคลอดลูกนะครับ พวกเรากำลังเดินทางไปนะครับผม งานด่วนครับพี่น้อง <laughs> ซาไก่บ้านคำโคนสว่างพี่น้อง ติดตามทาง YouTube ด้วยนะครับ กดแชร์ กดตะไคร้ให้นำแน่เด้อ
กดไลค์
กดไลค์ <laughs> เอ้า เดินทางจวดจวดจวดนะครับ กำลังเดินทางไปสถานที่หมูคลอดลูกนะครับ โดยโชเฟอร์พอเคฟครับพี่นะฮะ พร้อมด้วยทีมงานพี่น้อง ถึงแล้วครับ เข้ามาในฟาร์มหมูนะครับ ไป โอ้โห โอ้
ได้
มา ฮึบ หลบ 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 โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ระวัง ระวัง ระวังขี้ตม ระวังขี้ตม เฮ้ย อยู่ลง รอดบ่ เอ้ย รอดบ่พี่น้อง <laughs> เอ้ย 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 โอ้โห โชเฟอร์เฮา บรรยากาศ อ่ะ เอาคน โอ้โห เครื่องแรงมาก เอ้ย รอดบ่รอดพี่น้อง โอ้เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย ยินดีต้อนรับ FC ครับ โอ้ มื้อนี้ FC มานอนเฝ้านา เฮ้บ โอ้ หมูป่าพี่น้อง เออ เออ นำไปทาง นำทาง นำทาง อยู่ไส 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 หมูคลอดลูกอยู่ไส ไป จอดเบรก ถึงเรียบร้อยแล้ว ไปทีมงานลงเตรียมตัวครับ ก่อนอื่นต้องเข้าไปดูก่อนนะครับ ว่าหมูคลอดหรือยังนะครับ ตอนนี้ได้ข่าวว่าจะคลอดแล้วครับ อึ๊บ สวัสดีครับ ถึงแล้วนะครับผม มื้อนี้มีงานฉลองหมูคลอดลูก ม่วนๆ ตามภาษาซาไก่บ้านคำโคนสว่างครับ ดูนะครับ นี่ครับ เข้ามา เข้ามาดูเลยครับ อ้าว ทีมงานออกมาก่อน ทีมงานออกมาก่อน ขออนุญาต ไปครับ ถึงก็ถึง เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว สวัสดีครับ โอ้ ตัวน่ะ กำลังคลอดพี่น้อง นี่คือหมอ เอา ครับ หมอตำแย ประจำฟาร์มนะครับ พ่อใหญ่หยวก ครับ ตอนนี้กำลังคลอดพี่น้อง จักตัวแล้วครับเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวแล้วพี่น้อง คลอดแล้วเขาก็ฉลองหมอลำด้วยครับ เพลงหนึ่ง <laughs> เจ้าของมันบอกมาด่วนเลย เหล้าขาวน้อยขวดเดียวมันว่า <coughs> โอ้โหเครื่องมือพร้อมพี่น้อง อ่ะ นี่เครื่องมือ เลี้ยงเองคลอดเองครับ นี่ครับ หมูผู้ใดคลอดเอิญเด้อครับเด้อ เอิญพ่อใหญ่หยวก นี่โอ้น่ารักพี่น้อง เอา ต้องขออภัยนะครับ ให้ดูภาพนี้นะครับต้องขออภัยนะครับ
เดี๋ยว
การช่วยเหลือลูกหมูนะครับโดย
เจ้าออกมา เจ้าเอาไปใบเนี่ยมัน
วิถี สารบ้านเฮาพี่น้อง เมืองลูกหมูครับพี่น้องโอ้กินนมจุบจุบ น้อง FC ตามมาเมืองคุณอ่ะ น้องต้นกล้าคอเคฟครับพี่น้องต้นข้าว โอเค เอาละ
เป็นจัง
สวัสดีครับนี่ครับลูกหมูครับ1 2 3 4 5ตอนนี้ได้5ตัวแล้วพี่น้องนี่ก็ออกมาไหมเนี่ย
โอ้ยจับขามันได้ดอกเว้ย
ครับ นี่ โอ้ใจเย็นๆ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 ใจเย็น
ยกขึ้นไปยังสูงแต่มันนี่มันสิเตะปากคน
<laughs> โอ้ นี่ครับเถาแก่หมูครับ จ้างมา คลอดเสร็จ ล่ำให้หมูฟังเลยครับ
อย่าไปเฮ็ดมัน
มาอย่าไป โอเคครับเดี๋ยวตัดภาพไปเดี๋ยวตอนล่ำเลยนะครับพี่น้อง ตัวที่5แล้วครับ นี่ ตอนนี้5ตัวรอตัวที่6ตัวนี้แข็งแรงครับแข็งแรงกว่าหมูครับไงอุปูเลยตัวนี้แค่ยังนี่
ตัดฟัน
ตัดแขวนะครับตัดแขวมัน
เดี๋ยวไปตำข้อด้วยนะ
นะครับ โอ้ต้องตัดแขวเหรอ
ตัดแขวจ้ะ
อ๋อ
ตัดน้องเมียมัน
ต้องตัดแขวนะครับเป็นวิธีความรู้นะครับ โอ้กินนมอยู่ ตัวนี้บ่ซ้ำไหนสองตัวนี้ตัวนี้ไง
สองตัวมันออกความกันเลยได้เยอะ
บ่
ตกเขาเลาะเขาเลาะออกมาพร้อมกันเลยสองตัวเลย
ออกพร้อมกันสองตัวบ่
เมียน ยันกันออกมาเลย
ตัวนี้สีใหญ่กว่าหมูเนี่ย นี่ตัวนึง
สองตัวออกมาก่อนมันเนาะ
ตัวนี้กำลังกินนมครับพี่น้อง
ตัวผู้อย่าบ่เท่าแม่มัน
ตอนนี้ตัวผู้ มีแต่ผู้ชายพี่น้องตอนนี้
ตัวผู้ชาย มีแต่ผู้ชาย
ตัวผู้5ตัวตัวผู้ เมืองเอาเด้อ
ตาดูดี
ตอนนี้กำลังตัดแขวพี่น้อง
ย่านกัดอัน
ครับผม
พี่ศพอัน
ต้องตัดฟันออกนะครับเดี๋ยวมันจะกัดนมแม่มาถึงว่า เป็นวิธีความรู้นะครับดูนะครับ อ่ะ
อย่าลูกอย่าดิ้นอย่าดิ้น
สวัสดีครับมื้อนี้สิมาล่ำให้หมูฟังครับหมูคอดเอามาดูครับดู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้อย่าลามานะครับน้องหมูตัวนี้ครับผมคลอดออกมา ผิดปกตินะครับน่าสงสารมากนะครับ ดูนะครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะฮะแต่ให้กำลังใจด้วยนะครับผม
สมองบ่มี มันกะโหลกมันบ่อันนี้กะโหลกบ่
ครับผม <laughs> สวัสดีครับ อ้ายซาไกบ้านคำโคนสว่างครับผม มาสรุปนะครับผม วันนี้คลอดได้ 10 ตัวนะครับผม 10 ตัวพี่น้อง แต่ไม่สมบูรณ์ตัวหนึ่ง ให้กำลังใจด้วย น้องหมูไม่สมบูรณ์ตัวหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ ให้กำลังใจด้วยนะครับ ไม่สมบูรณ์ตัวหนึ่งนะ เผื่อรอดนะครับ นะครับ เป็นหงอนพญานาคนะฮะ <laughs> หงอนปู่พญานาคพี่น้อง ครับผม ได้ตัวผู้ 9 ตัว ตัวเมีย 1 ตัว นี่เป็นตัวที่ 8 นะครับ ไม่สมบูรณ์ต้องให้กำลังใจน้องหมูด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาฮ้องเพลงรับขวัญหมูน้อยพี่น้อง 10 ตัว อ้าว หมอลำโบราณ ย้านคนว่าไม่ทันสมัย ก็แล้วแต่ตามใจ ได้ทุกทาง บ่ขวางเจ้าดอก วาสนาเต้า ค่อยคืบค่อยคลาน อ่านกระต่ายบ่ออก อ้ายคนกระจอก บอกได้สามคำ กะแล้วแต่ กะแล้วแต่พี่น้อง ขอให้เจ้าของฟาร์มเฮงๆ รวยๆ นะครับผม ยูฮู